สวัสดีค่ะ ชื่ออารดาคณะสุวรรณนะคะ อายุ หกสิบสาม ปีค่ะ ตอนนี้เกษียณอายุแล้วนะคะ คนที่เกษียณอายุแล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องดูแลก็คือสุขภาพนั่นเองนะคะ วันนี้พี่อรดาได้มาเจอกับบริษัท Excellent for Life นะคะ ซึ่งสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพนั้นราคาโรงงานค่ะ พี่อรดาก็เป็นสมาชิกก็คือได้ซื้อกินอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ได้แบ่งปันให้คนอื่นได้ดูแลสุขภาพด้วย ก็มีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ในการออฟไลน์แต่ว่าในภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะ ยุคโควิด เราไม่สามารถที่จะไปพบคนโน้นคนนี้ได้ เพราะฉะนั้นพี่ดาก็เลยหันมา ดูสนใจในเรื่องการทำออนไลน์ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางโค้ชเจมส์นะคะ คุณยุทธศิลป์ทิวทรัพย์ที่เป็นคนสอนออนไลน์ให้ คือทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ แบบนี้เพราะว่าเราอายุมากขี้ลืมก็ขี้ลืมแล้วอะไรประมาณนี้นะ สอนหน้าก็ลืมหลังอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก็พอในช่วงที่เขาเอ่อกักตัวอยู่กับบ้านเพื่อ save ตัวเองในยุคโควิดอันนี้คือเรามีเวลาขึ้น ต้องขอบคุณโค้ชมนลักษณ์นะคะ ที่ได้ตั้งเฟซกลุ่มปิดขึ้นมาคือเฟซไลฟ์สไตล์คือไลฟ์คือหัดเป็นการเรียนรู้เรื่องการไลฟ์สดนั่นเอง เพราะว่าการที่เราจะถึงผู้คนนะคะ ในการที่เราจะขายของออนไลน์นั้นนะคะ ช่องช่องทางเดียวคือการไลฟ์สด ถ้าเราโพสต์สินค้าบางครั้งนะคะ เราก็ลูกค้าไม่ไม่ไม่เห็นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเราต้องหัดไลฟ์สด พี่ดาก็ไม่กล้า ตอนแรกก็ไม่กล้าไลฟ์ค่ะ คือเขินหรืออายกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ว่าพอพอเรามีกลุ่มเล็กๆก่อนนะคะ มีไม่กี่คนเนี่ยกลุ่มปิด ก็คือเรามาหัดเรียนรู้ว่าการที่เราจะไลฟ์สดเนี่ยเราต้องมาหัดพูดก่อนนะคะ หัดพูดกับตัวเอง แล้วก็ลงในกลุ่มเนี้ยซึ่งมีไม่กี่คนที่เป็นที่เป็นคนเราเริ่มฝึกกันโดยโค้ชมนลักษณ์นะคะ ตรงนี้ถือว่าต้องขอบคุณมากๆเลย ที่ทำให้เรานั้นมีความกล้าที่จะพูดที่จะคุย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเรียนรู้ก่อนเสมอถูกไหมคะ เหมือนเราเรียนหนังสือเราเริ่มต้นมาตั้งแต่เรียนตั้งแต่เข้าอนุบาล อนุบาลปหนึ่งนะคะ ประถมมัธยมมหาวิทยาลัยจึงจะออกไปทำงานได้ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ดาบอกได้เลยว่าวันที่เราอยู่กับบ้านโดยที่เราไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ เรามีเวลาว่าง เพราะฉะนั้นพี่ดาก็เลยหัดหัดไลฟ์สดทุกวันเลยนะคะ ก็ พอก็บอกว่าเราต้องมาฝึกกันนะ เราก็ฝึกกันทุกวันเลยหัวข้อวันนี้คุยเรื่องนี้รุ่งขึ้นคุยหัวข้อนี้ พอเราคุยทุกวันทุกวันอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมคะ คือความชำนาญนั่นเอง และตอนนี้พี่ดาก็หัดไลฟ์สดในเฟซของตัวเองแล้วด้วย แล้วก็หัดโพสต์สินค้าแล้วขายสินค้าได้แล้วด้วย เพราะฉะนั้นเลยบอกทุกคนว่าวันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะที่รุ่นเดียวกับพี่อาดานะคะ อย่าคิดว่าเราอายุเยอะแล้วเราทำการตลาดออนไลน์ไม่ได้ วันนี้เรามีที่ฝึกให้ก็คือในกลุ่ม ไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ อย่างนี้วันนี้อยากเชิญชวนทุกคนนะคะว่าให้ทุกคนลองมาหัดดูแล้วมันจะเกิดความสนุกเกิดความเคยชินนะคะ แล้วก็มันจะได้อะไรเยอะแยะเลยที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะได้จากการที่เราหัดไลฟ์สดอันนี้นะคะ อยากฝากทุกคนนะคะว่าวันนี้เรามาหัดไลฟ์สดในเฟซกลุ่มปิดของเรานะไลฟ์สไตล์นะคะ ที่ตั้งขึ้นมาโดยโค้ชมนลักษณ์เพื่อให้เราได้ฝึกตัวเองและเราเกิดความชำนาญทีนี้หลังจากนี้ถ้ามันหมดโควิด เราก็สามารถที่จะไลฟ์สดขายของได้ขายอะไรก็ได้นะคะ วันนี้อยากเชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมฝึกการไลฟ์สดในเฟซ กลุ่มปิดส่วนตัวนะคะ และเราจะได้ทำการไลฟ์สดได้ และก็ฝากทุกคนนะคะว่าวันนี้เรามาดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพแล้ว เราได้ตังค์ด้วยได้สุขภาพดีด้วยนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข และก็ปลอดจากโควิดทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ